สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เห็นหน้ากันนะครับ ก็ถ้าผู้ติดตามนะครับ ก็คงจะรู้อยู่นะครับ ว่าถ้าเห็นหน้ากันหมายความว่าอะไรนะครับ ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปรีวิวนะครับ part สองของเจ้าตัว Tangzu Fudu นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่ผมพูดหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าเป็นหูฟังตัวโปรดของผมนะครับ ซึ่งยังโปรดอยู่ไหมวันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ผมจะมาให้คำตอบนะครับ ว่ายังเป็นหูฟังตัวโปรดของผมอยู่ไหมนะครับ ซึ่งใน part หนึ่งเนี่ยผมก็ได้มีการ อธิบายคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบตัวน้องเขาเนาะแล้วก็มีการแกะกล่องให้ดูไปแล้วด้วยนะครับ ทั้งในคลิป part หนึ่งแล้วก็คลิป YouTube Short นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูภายนอกของเขาอยากดูคุณภาพวัสดุหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ก็สามารถไปดูที่ part หนึ่งกับ YouTube Short ของผมได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์การใช้งานล้วนๆเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ มาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวขอหนีบไมค์ก่อนครับ ก็เริ่มที่การสวมใส่ดีไหมนะครับ การสวมใส่ของน้องเขาเนี่ยต้องบอกว่า ergonomic ของเขาเนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างเรียบนะครับ ค่อนข้างเรียบง่าย แล้วก็ขนาดของน้องเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ curve ของน้องเขาเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ curve ของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น curve ที่เอ่อเรียกว่าแหลมหรือว่าหนาอะไรนะครับ จนจนใส่ไม่สบายนะครับ ใส่เข้าไปที่หูเนี่ย น้ำหนักของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ พอใส่เข้าไปที่หูแล้วเนี่ยมันมันอยู่นะครับ แล้วมันก็ไม่มันไม่ยื่นออกมาจนเกะกะนะครับ ด้วยความที่มันมี chin slide ด้วยนะครับ แล้วผมก็ใช้ chin slide ด้วยนะครับ พอใส่เข้าไปเนี่ยปุ๊บรูดขึ้นมาปุ๊บอยู่แล้วนะครับ แน่นนะครับ แน่นไม่ไม่ดิ้นแล้วก็ใส่สบายด้วยนะครับ จุกที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับ คือจุกสต็อกเนาะซึ่งไอจุกสต็อกเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ ผมจะมาทดลองไอ้พวกนี้มากกว่านะครับเอ่อผมมาทดลอง Tangzu Sankai นะครับ แล้วก็ Divinus กับด้านนะครับ Tangzu Sankai แล้วก็ Divinus มากกว่านะครับสองตัวนี้ที่ผมทดลองมานะ มันต่างกันยังไงนะครับ มันจะต่างกันที่ขนาดกับรูนะครับ ผมอธิบายเรื่องของเอ่อลักษณะภายนอกไปแล้วนะครับ คลิปนี้เอาเสียงบ้างเนาะ คือด้วยความที่รูของตัว Divinus เนี่ยเล็กกว่านะครับ มันจะทำให้เสียงเนี่ยมีความเอ่อทุ้มแล้วก็มีความอุ่นมากกว่าตัวเอ่อ Sankai นะครับ ที่จะทำให้เสียงเนี่ยมีความโปร่งแล้วก็มีความใสมากกว่านะครับ ซึ่ง ผมชอบเสียงของตัว Divinus มากกว่า แต่ว่า อุ้ยร่วง แต่ว่าผมนั้นชอบเอ่อความสบายของตัว Sangkay มากกว่านะครับ เพราะว่า Sangkay เนี่ยมันมีความนิ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ อันนั้นคือส่วนของจุกเนาะ ทีนี้มาที่เสียงของน้องเขากันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาหูฟังแนวแบบ inoffensive หรือว่าหาหูฟังแนวที่ใครๆก็ฟังได้แล้วก็ฟังเพลงหลายๆแนวเนี่ย ผมยังเชียร์ Tangzu Fudu อยู่นะ ด้วยความที่มัน อ่ะ เอาเข้าเรื่องของเบสก่อน เรื่องของเบสเนี่ยเยอะสะใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าเบสสะใจแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับ มีมวล มี Impact นะครับ มีทุกอย่างที่ต้องการในเบสนะครับ ยิ่งในราคาเท่านี้ในราคา สองพัน สามพัน เนี่ย สุดยอดนะครับ สุดยอดมากๆ เท่าที่ฟังมาเนี่ย คือเบสของน้องเขาเนี่ย เหมือนกับครั้งแรกที่ฟังเลย คือมันมาเป็นลูก มีความ dynamic นะครับ แล้วก็เรื่องของการเก็บตัวความลึกที่มันบุ๋มลงไปเนี่ย ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆในย่านราคานี้นะครับ แล้วก็มันอยู่ใน อยู่ในระดับที่คนชอบฟังเบสอย่างผมเนี่ยพอใจแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วในย่านของเบสนะครับ ก็คือฟังได้เรื่อยๆ ฟังได้สนุก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกล้าอะไรนะครับ ตอนที่ฟังเบสมันตุ้มตุ้มตุ้มเข้ามานานๆนะครับ คุณภาพของเบสขุ่นเหมือน Kefine Delci ไหมเบสมันเยอะพอๆกัน ก็ต้องตอบว่าตัวนี้เนี่ยทำความใสออกมาได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ คือเบสมันไม่มีความขุ่นเลย เอ่ออาจจะมีเพื่อนๆบางกลุ่มคิดว่ามันอาจจะขุ่นเหมือนกับ Delci เนาะ แต่ว่าคิดว่าไอ้ความขุ่นอันนั้นมันเป็นแค่ปัญหาของ Delci นะครับ ตัวอื่นที่เบสเยอะๆเนี่ยผมลองฟังมาแล้วนะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาเหมือนกับตัว Delci เลยนะครับ หายห่วงได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีความขุ่นหรือว่าไม่มีความมัวเลยนะครับในย่านของเบส ก็ สิบเต็มสิบ นะครับสำหรับผม ผมชอบเบสของ Fudu มากนะครับ เพราะมันแบบมันให้ความเร้าใจพร้อมกับความความฟินแล้วก็ความความเรียกว่าเทคนิคของมัน ก็คือสามารถขอทุกอย่างได้จากเบสของมัน ไม่ว่าจะเป็นความสนุกในการฟัง หรือว่าอยากจะฟัง detail นะครับ หรือว่าอยากจะฟังเพื่อที่จะวิเคราะห์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถทำได้แล้วก็ทำออกมาได้สมราคามากๆนะครับ เกินราคาด้วยแหละนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของเสียงร้อง เสียงร้องของตัว Fudu เนี่ยจะถูกโซนขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งการแยกเครื่องดนตรีเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ เสียงร้องเนี่ยจะเด่นออกมาอยู่ข้างหน้า ซึ่งถึงแม้ว่าเบสของเขาเนี่ยจะเยอะพอๆกับ Delci หรือว่าเยอะกว่าด้วยซ้ำผมว่า มันไม่ได้เข้าไปในย่านอื่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เท่าที่ผมฟังมาเนี่ย ทุกอย่างมันแยกกันเป็นชั้นๆ เป็น layer ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีเหตุการณ์ที่แบบว่า ฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงร้องไม่ชัดเพราะเบสมันมากบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่รู้สึกอย่างนั้น แล้วก็เสียงร้องเนี่ยทำออกมาได้เป็นธรรมชาติน่าฟังนะครับ ติดอุ่นเล็กน้อยนะครับ เป็นหูฟังเซตที่ค่อนข้างติดอุ่นเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ neutral ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้อุ่นจน dark นะครับ ก็อยู่ระหว่างกลางระหว่างความอุ่นกับความ neutral นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันกำลังพอดีนะครับ ต่อมาก็คือ treble นะครับ เป็น treble ที่อ่อนหวานนะครับ นุ่มละมุน ไม่ไม่มีความบาดหูนะครับ แต่ว่าก็อาจจะถูกมองว่าน่าเบื่อได้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ผมอ่ะเป็น treble sensitive นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีปัญหาเรื่องของแบบ เออ treble มันน้อยไปนะ อยากได้ treble ที่มันแบบ energy มากกว่านี้นะครับ ผมจะไม่มีปัญหานั้นนะครับ เพราะว่าผมฟัง treble เยอะไม่ได้นะครับ ใครที่เป็นเหมือนผมตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เพื่อนๆจะรู้สึกฟินกับมันมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบ treble ก็อาจจะรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีความน่าเบื่อมากกว่าหูฟังตัวอื่นนะครับ ก็อาจจะข้ามไปก่อนถ้าเพื่อนๆเป็นสาย treble นะครับ เอ่อเวทีเสียงก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ อยู่อยู่ในเอ่อความกว้างที่กำลังพอดี ไม่ไม่ไม่แคบไม่กว้างนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามีพื้นที่ในการฟังเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แคบจนอึดอัดนะครับ การแยกเครื่องดนตรีบอกไปแล้วนะครับ ว่าทำออกมาได้ดีมากๆ การจัดวางอย่างเงี้ยทำได้ค่อนข้างแม่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการวาง layer ของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ เอาไปเล่นเกมมาเนี่ย เบสสนุก นะครับ บอกเลยไอเกมที่มันแบบตุ้มตามตุ้มตามเนี่ย สุดยอดนะครับ ตอนผมเล่นคอนเนี่ยผมปาระเบิดทีนะหูหูสนั่นนะครับ เอาไปเล่น อาร์ โอ วี มาเนี่ยก็เอฟเฟกเนี่ยทำออกมาได้น่าเล่นนะครับ มันแบบมันแบบเรียกว่า immersive นะครับ แล้วมันก็เอ่อมันค่อนข้างมีมิตินะครับ อาจจะไม่เท่า Ear Acoustic Audio ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แต่ว่าการทำมิติของตัว Fudu เนี่ย มันชื่อ Fudu หรือ Dufu ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบนกล่องมันเขียนว่า Fudu การทำมิติเนี่ยก็ทำออกมาได้ เอ่อ เรียกว่า immersive คล้ายๆกับ Dolby อะนะครับ มันก็จะรู้สึกแบบ อืม นะครับ มีความเป็นมิตินะครับ แล้วก็เหลืออะไรอีกไหมอ๋อ การเล่นเกมยังพูดไม่จบ เล่นเล่นเล่นนะครับ เล่นเล่นเล่นดีนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นจริงจังผมบอกแล้วมันมีตัวที่ทำได้ดีกว่านี้ อย่างตัวเอ่อ Simgot Supermix สี่ อย่างเงี้ยที่มันทำมาโฟกัสเรื่องการเล่นเกมด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ไอตัวพวกนั้นก็จะทำออกมาได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้เพราะว่ามันเป็นความจริงนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยแค่นี้ถือว่าพอแล้วนะครับ ผมไม่ได้จริงจัง gaming ขนาดนั้นนะครับ ใครที่แบบเป็นสาย gamer stream เกมอย่างเงี้ยก็อาจจะมีตัวอย่าง Supermix สี่ นะครับ ที่ดูน่าสนใจกว่านะครับ ก็โดยรวมนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้รู้สึกผิดหวังหรือว่าไม่รู้สึกว่ามันแย่ลงนะจากจากที่จากที่ฟังมานะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถสรุปได้นะครับว่า ก็ยังเป็นหูฟังโปรดของผมอยู่นะ ผมก็ยังแบบชอบในความชอบในความนุ่มนวลของมันนะครับ โดยเฉพาะในย่านของ treble ที่มันทำออกมาได้ไม่ไม่มีคมนะครับ แล้วมันทำออกมาได้อยู่แบบอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดีสำหรับคนอย่างผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า แล้วแต่คนนะครับ ต้องย้ำเลยว่าแล้วแต่คนนะครับ ใครผมอาจจะชอบอย่างเงี้ย คนที่มีความชอบแบบผมอาจจะชอบ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยก็ต้องหาแนวเสียงของตัวเองด้วยนะครับ ว่าใช่แนวเสียงที่เพื่อนๆชอบจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็ taste หูเนี่ยตรงกับผมหรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมี plan ว่าจะทำคลิปให้อยู่นะครับ วิธีการหาหูฟังที่ใช่สำหรับตัวคุณเอง แล้วก็ในคลิปนั้นเนี่ยผมก็จะมาแชร์ด้วยนะครับว่าประสบการณ์ของผมเป็นยังไง แล้วก็แนวเสียงที่ผมชอบเป็นยังไง เผื่อคนที่ติดตามช่องผมต่อๆไปเนี่ยจะได้รู้ taste เสียงของผมด้วย เพราะว่าแน่นอนครับ แต่ละคนหูไม่เหมือนกันนะครับ ฟังฟังเสียงก็อาจจะฟังไม่เหมือนกันนะครับ มีความชอบที่ไม่เหมือนกันด้วย เป็นปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะทำคลิปนั้นไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นอ้างอิงไว้นะครับว่าแนวเสียงของผมเนี่ยที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันอาจจะมีความ bias เล็กน้อยนะครับ อาจจะมีเอนไปทางเบสเล็กน้อยชอบเบสมากกว่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็น treble sensitive อย่างผมเนี่ยผมก็จะผมก็จะค่อนข้างค่อนข้างเคร่งเรื่อง treble เนาะตอนฟังหูฟังที่แบบ treble มันเยอะๆหน่อยผมก็จะไม่ชอบอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาพูดให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูรีวิวของผมแล้วนะครับ เก็บเก็บไว้แค่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูรีวิวคนอื่นด้วยนะครับเผื่อเจอคนที่ถูก taste มากกว่าผมนะครับ ก็เอาคลิปนี้นะครับไว้ประกอบการตัดสินใจมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ ผมมี TikTok นะครับ แล้วก็มี ไอ จี ของ MattSimpleAudio นะครับ ถ้าในอนาคตมีกิจกรรมอะไรก็จะลงใน ไอ จี ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบช่อง MattSimpleAudio ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่อง ไอ จี เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สรุปที่ดีนะครับ Tangzu Fudu นะครับ สุดยอด ยังเป็นหูฟังโปรดของผมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะในย่านราคาไหนนะ ผมรู้สึกว่าราคานี้มันมันคุ้มนะครับ แล้วมันก็เหมาะสมกับราคานะครับสำหรับวัยรุ่นอย่างผมนะครับ ที่ที่มีเงินมีงบอยู่ประมาณเท่านี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มมากๆ ถ้าชอบเสียงแบบนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย